เอส เอส หก
And stick them in such an incredibly small container,
T U band ความถี่ frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water,
Symbol rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have the same principles basically function.
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Up Style by Faernes ค่ะ เรามีนัดกันที่นี่เป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะอยู่ มั่นใจเลยว่าคุณจะต้องเครียดอย่างแน่นอน เพราะว่าโธ่ความหล่อหายไป ความสวยหายไป ความมั่นใจหายไป ที่สำคัญที่สุดค่ะ กระทบถึงบุคลิกภาพของคุณด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหลายหลายคนค่ะทุ่มเงิน บางคนหลักร้อย บางคนหลักพัน บางคนมีกำลังหน่อยหลักหมื่น หรือบางคนหลักแสนเลยนะคะ ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะจะมาบอกกับคุณผู้ชมค่ะว่าเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะของคุณได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะด้วยอะไรทำไมราคาแบบประหยัดจังเลย ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่รังสรรค์ขึ้นมา ภายใต้วัตถุประสงค์อยากให้คนไทยนั้นเนี่ยได้ใช้ของดี ราคาไม่แพงและใช้ได้อย่างต่อเนื่องที่สำคัญเนี่ยจะต้องเห็นผลจริงค่ะนายกำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพร Faernes นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแชมพู Faernes นะคะเป็นแชมพูที่รังสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาในการวิจัยค้นคว้าและทดลองเนี่ย เขาบอกว่านานนับปีคุณผู้ชมค่ะเป็นปีๆนะคะกว่าที่จะได้ออกมาเป็นแชมพูขวดนี้ออกสู่ท้องตลาดประสิทธิภาพของเขาค่ะจะช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก้ปัญหารังแค บางคนบอกว่ารังแครังควานใจเป็นอุปสรรคชีวิตมากเลยเดินไปไหนนี่หิมะร่วงอยู่คนเดียวนี่นะคะสองบาทนี่โอ้โหขาวโพลนปัดกันไม่หวัดไม่ไหว รังแคที่ว่าแก้ยากขวดนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะหรือว่าการคันศีรษะตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงใครที่เริ่มมีอาการผมร่วง <coughs> จะเริ่มร่วงหรือร่วงเยอะแล้วตัวนี้จะไปยับยั้งหยุดยั้งการร่วงของเส้นผมนั่นเองค่ะแต่ยังไม่พอนะคะบางคนเนี่ยบอกว่า ไอไปหยุดร่วงเนี่ยไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ล้านแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะแชมพูขวดนี้นี่แหละค่ะ Faernes ยังสามารถกระตุ้นการงอกขึ้นมาของเส้นผมใหม่ได้อีกด้วยเรียกกลไกการทำงานของเขานะคะที่จะเข้าไปดีท็อกซ์ล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในหนังศีรษะรวมไปถึงไขมันที่ร่างกายสร้างขึ้นมาค่ะแล้วสะสมเป็นฟิล์มเคลือบอุดหนาแล้วก็แน่นอยู่ที่รูขุมขนทำให้ผมใหม่เนี่ยนะคะที่มีเส้นอ่อนเนี่ยไม่สามารถแทงทะลุขึ้นมาได้ตัวนี้ค่ะแชมพู Faernes จะลงไปชำระล้างเปิดรูขุมขนพร้อมกับการงอกขึ้นมาใหม่ของเส้นผมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ ราคาประหยัดแบบนี้นะคะเห็นผลแบบนี้ต้องรู้เคล็ดลับในการใช้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงจะเห็นผลเคล็ดลับเนี่ยง่ายนิดเดียว ทุกคนสระผมเป็นถูกต้องไหมคะแต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าการใช้แชมพูขวดนี้เนี่ยสระเหมือนปกตินี่แหละเพิ่มขั้นตอนการหมักเข้าไปทำอย่างไรสระผมครั้งแรกด้วยแชมพู Faernes ค่ะสระไปนวดไปเลยแล้วก็ล้างออกนะคะจากนั้นสระซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยแชมพู Faernes เหมือนเดิมค่ะคราวนี้อย่าเพิ่งล้างออกให้หมักฟองนุ่มๆแบบนั้นเนี่ยเอาไว้เลยค่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะคะสิบห้านาทีใครมีเวลามากกว่านี้จะหมักนานกว่านี้ก็ได้ไม่ว่ากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ พอหมักจนได้ระยะเวลาที่คุณพึงพอใจแล้วเนี่ยนะคะก็ล้างออกให้สะอาดเช็ดผมหมาดๆจากนั้นไฮไลท์ค่ะคุณผู้ชมตามด้วยตัวนี้เลยค่ะกล่องสีทองตรงนี้ Faernes Hair Food ค่ะชื่อของเขาเนี่ยชัดเจนนะคะว่าคือ Hair Food อาหารผมใครที่ปล่อยไว้ผมยาวแล้วพอผมยิ่งยาวยิ่งร่วงเพราะอาหารไปเลี้ยงไม่ถึงยิ่งยาวยิ่งแตกปลายอาหารไปเลี้ยงไม่ถึงนั่นเองหรือใครที่ศีรษะล้านแสดงว่าคุณขาดสารอาหารให้กับเส้นผมตัวนี้ค่ะนวดลงไปเลยบริเวณหนังศีรษะแล้วก็สามารถลูบไล้มาได้ตั้งแต่โคนจรดปลายผมเลยทีเดียวนะคะจะเพิ่มอาหารให้กับผมทำให้เส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่นั้นแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตให้เป็นเส้นผม ยาวได้นะคะแล้วก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงและอยู่กับเราอีกนานแสนนาน ง่ายๆแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะและในวันนี้นะคะต้องบอกว่า เอฟ เอ็ม เมื่อสักครู่นี้ถามมามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านจดหมายเลขที่จะโฟนอินเข้ามาในรายการเอาไว้ก่อนเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะนาจะมาบอกกติกาในการร่วมกิจกรรมกันในรายการวันนี้เนี่ยคุ้มค่าจริงๆใครรอคอยกันอยู่นะคะอยากได้ทั้งแชมพูอยากได้ทั้ง hair food ทำอย่างไรช่วงหน้ากลับมาตอนนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมภาพวิดีทัศน์ค่ะวิธีการใช้แชมพู Faernes อย่างถูกต้องและเห็นผลกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าค่ะ
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู Faernes ช่วยคุณได้เคล็ดลับการใช้ Faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง สระทุกวัน สอง วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู Faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู Faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป แล้วล้างออก สาม เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม Faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือและคลุมบริเวณที่ต้องการเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้คู่กับ Faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจโทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
แรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ Faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความแตกต่างก็